อันนี้เราจะมาดูการทำแคร่นะครับ แคร่ไม้ไผ่ จะช่างฝีมือชำนาญงาน 30 กว่าปีนะครับ
แล้ว
<laughs>
โยมพ่อขอนำใจเพิ่นเขาผู้เดียวได้เพิ่นคุยแต่ไหน ไม่ไปถ่ายเอาแต่
เตรียมงานพร้อมเตรียมงานบุญกฐินนะครับ
แล้วเพิ่นได้เข้ากล้องผู้เดียวเพิ่น
เตรียมใส่กองกฐิน
สำคัญจับเพิ่นก่อน ผู้นี้เขาจะโตผู้
ว่าเบิ่งเพิ่นเอามาโอ้จังซี่บ่เลยว่า
ง่ายแม่นบ่
บ่ยากแล้วเราบ่สอน
มาดูวิธีการผ่าไม้ไผ่นะครับ <laughs> ต้นตำรับจากโบราณ
คัดออกมาจากโบราณล้วนๆเลย เรื่องเสี่ยวยกให้เขาว่าจะตีอธิบายไปบาท
เรื่องเสียวไม่ต้องห่วง
สบายใจได้เลยเขาว่า เอ้ย คนกัน
โอ้จัดเรียนแบบนี้เลยตัวนี้ มาตรฐานเลยตัวนี้ สีหน้าจริงมากเลยนะครับ ต้องเป๊ะนะครับ ไม่เป๊ะไม่ได้นะครับ ระดับมืออาชีพนะครับ <laughs> เสร็จแล้วก็ต้อง สว่านสี่หู
ไก่หมูบ่ได้หรอก
บ่อยากกินหมูหรอก เขาคนลาวแห่งบ่กินตัว
นี่เจาะรูก่อนนะครับ ไม้ไผ่จะได้ไม่แตก โอ้ย หัวหลุดแล้ว
ผมมานี่
ถึกมือ <laughs> เฮ้ย ถึกมือเด้
โอ้โห บ่ บ่เลย
หมดแล้ว หมดแล้ว มันเหี่ยลงในคู เอา เดี๋ยวเพิ่นไปซื้อใหม่
เอาของบ้านนี่บ่ จ้ะ
บ่ อยู่ในวัดเฮานี่ล่ะ เพราะว่าเฮาสิได้ปฏิบัติธรรม ไปกินข้าวก่อน กินข้าวให้เพิ่นก่อน
ท่านเบ็ดลงไว้ละ โอ้ ท่านเหลาจะอ่อนตัว โอ้ ท่านเหลาท่านเบ็ด โอ้ จะเป่าบ่เนาะ บ่ถือเป่าสิจมเด้ เฮ้ย บ่จับแล้ว
ครับพี่ ดีกว่าครับพี่ โอ้ ครับ ไปครับ ครับ ครับ เดี๋ยว
มันเตือนละ
บ่เป็น
<laughs>
เราแค่หน้ามาแถวบุ้งบุ้งกันละ น้องผมแดงละ เอายาง เอาแนวกิน กินยาง เอาหลายกระบาลกระไป เอาเครือ เฮ็ดเราก็เท่าไหร่ครับ แนวไปเฮ็ดเอาหมองปลาเต็มปลาลง ของมันแล้วแถวผมแดงก็ได้ คือเฮ็ดมันของเจ้าบ้าน คน
ไป
แม่อีพายนั่นล่ะ แม่อีพายนั่นล่ะ ที่มันไปอยู่คู่มือเนี่ย
โอ้โห อีพายลูกสาวเรานี่
เออ อีพายลูกสาว อีโรงเรียนมันมา เอามาเขียนมาครับ มา ซื้อซื้อซื้อ มาคนพวกเด็กคนแท้ๆ เลย อยากได้ละ หมอเขาให้มันก็ได้ เอ้ย เสียเลยแล้ว นอกจากเขาเที่ยวเลยไหน เขาเที่ยวอีหลีติล่ะ เที่ยวหลาย ไม่มาแล้วเขาเที่ยวเลยไหน เราคนทอดไหน
เที่ยว
แล้วเขาอยู่เที่ยว
บอกน้อย โอ้ย เกินกัน โอ้ย เกินเที่ยวกัน ผมกูไก่ลงดูบ่ ผมน้อยเป็นมาแม่นบ่เที่ยวกินได้ดิ
เนี่ยจอด เนี่ยจอด มันบาน
ไปเพิ่นแล้ว เอกเอกอยู่กับ อยู่กุฏิหลวงพ่องูเห่าพุ่น ว้าย ไปบ่ายเบิ่งห้วยบ่ไหวดอกเว้ย เอามาซ่อมดีกว่า ใครก็สิไปยืมเพิ่นแต่ละคักละคัก เอามาก็ไปตัดไม้ไผ่ท่อนตัว ก็มายืมไผบาดงานบาดนี่ นอนมึงติล่ะ
ยืมเพิ่นเลยบ่แม่น
เออ ของเฮ็ดได้อยู่เนาะ วัตถุดิบเฮาก็หลาย
อยู่ที่เฮา อยู่ที่เฮาพร้อมเพรียง
มีมานะบ่เนาะ
พร้อมเพรียงกันกับเฮ็ดต่อเลย
เพิ่นมายืมวัดป่านี่เป็นหยังกำลังเถื่อ นั่น
เรียบร้อย
เอาเสื่อ เอาอันนั้นมาเบิ่ง หมอนมาเบิ่ง มาคุยกันเบิ่งอากาศเย็นๆ มันละบ่เป็นตาหักเด้ มันแน่นเปียะเลย น่ะ นับหลิวเบิ่งจะก็อยู่ 60 กว่าบ่